สวัสดีค่ะ อยู่กับ junejune เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า episode นี้เปิดรายการมาแตกต่างนิดหน่อย เพราะว่านั่งอยู่บนรถเลยกำลังเดินทางเลย เพราะว่าอยากจะเน้นเรื่อง location ของสถานที่ที่เราจะไปวันนี้มากๆค่ะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ห้าแยกลาดพร้าวนะคะ เป็นโซนฮอตฮิต โซนที่มีครบทุกอย่าง โซนที่เดินทางสะดวกมาก ไม่ว่าจะใช้รถยนต์ส่วนตัว หรือว่าจะนั่ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ตรงนั้นเขาเป็นศูนย์กลางเลยนะคะ จุดหมายปลายทางของเราวันนี้ที่เรากำลังจะไปก็คือคอนโดระดับ Luxury แห่งใหม่จาก SC Asset ค่ะ นั่นก็คือ The Crest Park Residences นั่นเอง ที่นี่เขาเป็นคอนโดที่อยู่ติดกับสวนเลยนะคะ ก็เลยชื่ออย่างเงี้ย Park Residences นะคะ ทั้งสวนสมเด็จย่า ฝั่งตรงข้ามก็จะมีสวนรถไฟขนาดใหญ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกบ้านก็จะสามารถมองเห็นวิวสวนแบบใหญ่ๆ จากห้องตัวเองได้เลยนะคะ แต่จุดเด่นของที่นี่เขาบอกว่า location เขา prime มากๆค่ะ เพราะว่าใครที่ใช้ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อยู่แล้วนะคะ เขาอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีพหลโยธินแค่เพียง แปดสิบ เมตร และยิ่งไปกว่านั้นคือติดกับสกายวอล์กรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีห้าแยกลาดพร้าวแค่เพียง ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง คือเดินถึงเลย แล้วย่านนั้นก็มีตั้งแต่เซ็นทรัลลาดพร้าว ยูเนียนมอลล์ สวน Chatuchak ครบหมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเป็นคอนโด freehold ด้วย แล้วเขาก็มี service ที่เป็น concierge service เหมือนระดับโรงแรมอยู่ในคอนโดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ย่านนี้อยู่แล้วทำงานแถวลาดพร้าวหรือทำงานในเมืองที่ไหนเนี่ยอยากจะย้ายมาอยู่คอนโดที่เดินทางสะดวกจูนว่า episode นี้ถูกใจแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทัวร์ที่นี่กันกับ The Crest Park Residences ค่ะ ไป ไปสิ <laughs> ทำไมมันยังไม่ไป เออไปแล้วไปแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาทัวร์ที่นี่กันกับ The Crest Park Residences ค่ะ ไป <laughs> อุ้ยอย่าอย่าแทรกกันค่ะ พี่โชเฟอร์หล่อไหมคะ หล่อซีมูริวสงสารปีดีอะคือแบบ ไม่ได้ sign up for this แต่ว่าโดนแบบโดนลากเข้ากล้องตลอดเวลา
อยู่ทุก อี พี ยังไม่เคยได้เงิน
ให้ค่ะก็ให้ เวลาคนเราคบกันใช่ป่ะ เวลาได้ค่าจ้างเราก็ให้การดูแลแล้วความรักตอบกลับไป มองหน้าเหรอ เอาละค่ะ เดินทางมาถึงที่ Sales Gallery ของ The Crest Park Residences กันแล้วนะคะ แม้ว่าตัวอาคารยังสร้างไม่เสร็จแต่เนี่ยดูสิรอบๆ จะเห็นความเป็นธรรมชาติชัดเจนมากนะคะ ทั้ง texture หินเหมือนมีหินตรงนี้เนาะมี wateria สายน้ำหรือว่าตรงทางเข้าเขาก็จะมีแบบเส้นสายเอาไม้มาทำเป็น organic shape and form อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาได้คอนเซปต์การออกแบบแบบที่เรียกว่า urban luxury living inspired by nature ค่ะ ไม่ใช่แค่ตัว interior เท่านั้นนะคะ การดีไซน์ตึกออกแบบตึกด้านนอกเนี่ยเขาก็ใส่ใจว่าจะต้องได้รับแสงธรรมชาติ ได้รับลมธรรมชาติด้วยนะคะ ใครที่อยู่ที่นี่ก็จะรู้สึกว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆ แม้ว่าจะอยู่ใจกลางเมืองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูห้องตัวอย่างกัน ขอมาพูดถึง project fact ที่นี่กันก่อนดีกว่าค่ะ The Crest Park Residences นะคะ ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด หนึ่ง ไร่ สาม งาน เก้าสิบสามจุดห้า ตารางวาค่ะ เป็นตึกสูง สามสิบหก ชั้น แล้วก็ยูนิตที่อยู่อาศัยทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ยูนิตนะคะ ห้องก็จะเริ่มมาแต่ Type one bedroom one bedroom plus two bedroom แล้วก็มีห้องที่เป็นยูนิตแบบ high ceiling ด้วย คือระยะตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานเนี่ยสูงถึง ห้าจุดเก้า เมตรนะคะ ซึ่งถือว่าสูงมาก ๆ เลยนะ แล้วก็ราคาเนี่ยสตาร์ทนะคะ จากห้อง type แรกเลยก็จะสตาร์ทอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งที่นี่เขามีที่จอดรถด้านหลังอาคารเป็นที่จอดแบบเหมือนเป็น automatic parking ด้วยนะ คือเป็นลิฟต์จอดรถนะคะ มี ห้า ตัว เพราะฉะนั้นลูกบ้านก็คือจอดรถได้สะดวกมาก ๆ เลยค่ะ เห็นตัวอาคารเห็นข้อมูลโครงการกันแล้ว เดี๋ยววันนี้จูนพาไปดูห้องตัวอย่างกัน ซึ่งจะเป็นห้องตัวอย่างขนาด หนึ่ง ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องนอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ห้องแรกที่จะมาทัวร์กันเลย อันนี้เป็นไซส์ หนึ่ง ห้องนอนนะคะ type แบบ one bedroom ขนาดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้า ตารางเมตรค่ะ ซึ่งเป็น หนึ่ง ห้องนอนที่เหมือนขยับไซส์ขึ้นมานิดนึงอะอ่ะให้ดูตรงนี้ก่อนตั้งแต่ทางเข้า มันจะมีเป็นเหมือน door lock ที่เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ คือใช้คีย์การ์ดก็ได้ จะใช้ลายนิ้วมือก็ได้ นี่ก็ให้มาเลยเป็นของ Philips ค่ะอ๋อแล้วก็ที่นี่เขาเป็นแบบเหมือนกึ่งๆเป็น smart home ด้วยนะ คือเราสามารถควบคุมแอร์อุณหภูมิเปิดปิดไฟผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วยค่ะ เข้ามาถึงในห้องนะคะ ตรงนี้ก็เจอครัวก่อนเนาะ ซึ่งพอเป็นห้อง fully fitted เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย built in ครัวที่เห็นตรงนี้นะคะ คือได้แบบนี้หมดเลยนะคะ จะเห็นว่าเขาก็มีการดีไซน์เนี่ยสีบานปิดตรงนี้ให้มันสีโทนธรรมชาติเนาะเป็นสีแชมเปญแล้วก็เคลือบ gloss นะคะ ตัว countertop ด้านบนเป็น quartz stone ค่ะ สีก็เข้ากันเป็นแบบ beige beige อมแบบน้ำตาลหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะมี sink ล้างจานเอาไว้หนึ่ง sink บริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็จุดที่จูนชอบมากในการเลือกวัสดุ คือตรง backsplash ตรงนี้ปกติเราจะเห็นว่ามันจะเป็นกระเบื้อง แล้วก็จะมีแบบยาแนวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่เนี้ยเขาใช้เป็นกระจกเงาเลยนะคะ เพราะว่าทำให้ห้องตรงนี้ก็ดูกว้างขึ้นด้วย แล้วก็ยังทำความสะอาดได้อยู่ด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าชุด built-in ในครัวเขาค่อนข้างให้ความสำคัญ แล้วก็ได้ feeling แบบความเป็นบ้านแบบ luxury มากๆนะคะ อย่างตัวตู้เย็นก็จะใช้แบบเป็นตู้เย็นบานพับ built-in อย่างนี้ไปเลยอะเหมือนไม่ได้วางตู้เย็นแยกอะแอบเปิดตู้เย็นให้ดู เพราะว่ารู้สึกว่าทำสวยมากดูสิ มันแบบบานพับ glossy สีแชมเปญเช่นเดียวกันนะคะ มี hood มาให้ มีเตา induction มาให้ ซึ่งเป็นของโกเรนเย่หมดเลยนะคะ เป็นแบรนด์ import จากยุโรปเลย ด้านล่างก็มีไมโครเวฟกับเตาอบ อันนี้ก็รวมเป็นของโกเรนเย่เช่นเดียวกันนะคะ detail ตรงนี้เปิด cabinet แล้วบางคนอาจจะแบบเป็นหญิงสาวตัวเล็กแบบนี้ใช่ปะหยิบของไม่สะดวกหรือเปล่าอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเขาดีไซน์นี้มาให้ ซึ่งจูนว่า work มากๆ คือก็ดึงลงมา หยิบของได้ดีมากแบบ thoughtful มากเลยอะ อย่างนี้แล้วก็ปิดไปได้นะคะ ตรงนี้ใต้ซิงก์ก็จะมีเหมือนถังขยะที่เขาแบบบิวไว้ให้เราด้วยว่าปิดมันก็จะปิดฝาอัตโนมัติเพื่อความเรียบร้อยค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพื้นตรงครัวตรงนี้เป็นวัสดุที่จูนว่าน่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็เข้ากับคอนเซปต์ของที่นี่นะคะ เขาใช้เป็นกระเบื้อง travertine ซึ่งมันก็จะเป็นแบบดีไซน์มีความเป็นหินสีธรรมชาติ แล้วก็finishing จะเป็นแบบ matte ด้วยนะคะ ก็จะแบบด้านๆดิบๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ากับคอนเซปต์ที่นี่มากค่ะ อันนี้ขยับมาแล้วก็วางเป็นโต๊ะกินข้าวตรงนี้ได้เนาะ เฮ้ย
ล็อกไปเลย
แล้วเราเปิดได้ปะนี่มาดูตรงนี้เขาทำเป็นเหมือนที่เก็บของที่เก็บรองเท้าด้วยนะคะ แล้วก็ใช้บานที่เป็นกระจกเงาเหมือนกันทำให้ห้องเนี่ย space ดูกว้างขึ้นเดี๋ยวอันนี้เป็นช่องเก็บของเก็บแบบอุปกรณ์ทำความสะอาด หรือว่าจะใส่ของที่เป็นแบบยาวๆห้อยล่มห้อยอะไรได้นะคะ ก็ถือว่าดีไซน์ไว้ได้เรียบร้อยมากเลย ขยับมาตรงโซน living room ตรงนี้สวยมากออกไปเป็นระเบียงนะคะ แล้วก็ space ตรง living room เนี่ยนับระยะตั้งแต่โซฟาไปจนถึงทีวีคือ สาม เมตรนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นระยะที่ perfect อะเหมาะสมสำหรับการตั้งโซฟาแล้วก็ทีวีเลยนะคะ พื้นตรงโซน living room เขาจะใช้เป็น hybrid engineering wood ค่ะ ซึ่งที่ต่างจากที่อื่นที่จูนเคยเห็นมาก ๆ เลยนะ คือมันเป็น hybrid engineering wood ที่ยาวถึงเมตรยี่สิบอะคือลายไม้มันจะยาวมาก ๆ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้าน มีความเป็นแบบ luxury มากขึ้นนะคะ ขนาดหน้าต่างการที่เราจะมองออกไปวิวด้านนอกก่อนจะถึง balcony นะคะ floor to ceiling สาม เมตร แล้วก็จะเห็นว่าแบบตัวกระจกเนี่ยคือใหญ่มากนะคะ ออกไปก็จะมีเป็นระเบียงที่เขาก็ใช้เป็นกระจกบานกั้นเหมือนกันค่ะ ออกไปให้ดูไหมนี่ เออชาดา ออกมาก็จินตนาการว่าตรงนี้จะเป็นวิวนะคะ detail เนี้ยคือปกติในบริเวณระเบียงเขาจะใช้ใส่คอมเพรสเซอร์แอร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาก็ทำเป็นที่ปิดให้เรียบร้อยนะคะ คือมองไปแล้วก็ไม่รกตาจนว่านี้ก็เป็นอีกหนึ่ง detail ที่น่าสนใจมากชึบ เอาล่ะ เราไปดูห้องนอนของที่นี่กันนะคะ ห้องนอนก็สวยมาก ดูดิ detail สวิตช์ไฟเลยพวกเนี้ย ใช้แบบดีอ่ะ แบบมินิมอลแล้วดู luxury มาก มาถึงห้องนอนแล้ว นี่เป็นห้องนอนค่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนคือหน้าต่างใหญ่มากอีกแล้ว คือเขาใช้แบบเต็มแทบจะเต็มพื้นที่เลยนะคะ แล้วก็บานจะเห็นว่ามันยาวมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หักมุม ก็คือเหมือนเข้า corner เป็นตัวกระจกหมดเลยนะคะทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างขึ้น ตื่นมาก็เห็นวิวที่มันดูมีความแบบกว้างขึ้นเห็นชัดเจนได้นะคะรางม่านตรงนี้เดี๋ยวของจริงก็จะมีเหมือนเป็น drop ceiling มาบังรานม่านให้ด้านบนด้วยค่ะ ในห้องนอนเขาก็จะมีจุดที่ built in เป็นตู้เสื้อผ้าเอาไว้ให้นะคะ ไซส์ก็จะแตกต่างไปตามแต่ละไซส์ของห้องเลยนะคะ แต่ว่าตัวดูสิสวยไหมดูแบบ เรียบเนียน เขาใช้วัสดุตรงนี้เป็น clear gray glass นะคะ ก็เหมือนเป็นกระจกเนี่ยแหละ แต่ว่าเห็นข้างในนิดๆทำเป็นสีเทานะคะ เปิดมาข้างในจะเห็นว่าเขามี built-in ที่เป็น shelf เอาไว้ใส่ accessory อะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ใส่ของอะไรจัดเก็บเรียบร้อยแบบคิดเผื่อมาแล้วว่าผู้ใช้งานจะใส่ยังไงได้บ้างเนี่ยแขวนเสื้อผ้าตรงนี้มีชั้นเก็บของด้านบนด้วย ต่อมามาดูที่ห้องน้ำกันนะคะ ในห้องน้ำเมื่อใช้โทนสีที่ยังมีความธรรมชาติอยู่นะคะ finishing เราจะเห็นว่าแบบมีความด้านๆนิดนึงอย่างตัวพื้นในนี้จะเป็น Pietra Grey Tile นะคะ ก็คือเป็นกระเบื้องสีเทา แต่ว่าเอฟเฟกจะคล้ายๆกับเอฟเฟกหิน The more you know ค่ะ Pietra เป็นภาษาอิตาเลียนนะคะ แปลว่าหิน อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะสามีบอกมา อันนี้ก็จะเป็นตัวห้องน้ำก็จะเห็นว่ามี shower นะคะ ปิดด้วยกระจกมาเลย แล้วก็ตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็จะเป็นลามิเนตไม้ ด้านบนเป็น quartz stone เหมือนกัน แต่ว่านี้จะเป็น quartz stone สีขาวอะนะคะ ตรงนี้เห็นว่าเป็นกระจกเงาใช่ป่ะ จริงเขาก็มีเป็นที่เก็บของด้วยข้างในนี่เขาดีไซน์มาให้แล้วนะคะ เผื่อใส่ครีมใส่สกินแคร์อะไรจุกจิกตรงนี้ก็ใส่ไว้ได้เลยอ๋อ นี่เขามีเป็นแบบ rain shower ด้วยนะคะข้างใน ถือว่าไซส์กว้างอยู่นะ ดูสิ เข้ามาแล้วก็แบบ สวยงามนะคะผลิตภัณฑ์ของโตโต้นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องสองห้องนอนกัน มาดูอีกห้องหนึ่งกัน อันนี้จะเป็นห้อง type สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ เป็นแบบ two bedroom ขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า ตารางเมตรค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น rare unit ด้วยนะ คือแต่ละชั้นเนี่ยจะมีแค่ห้องเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นห้องมุม แล้วก็จะสตาร์ตตั้งแต่ชั้น ยี่สิบสอง เป็นต้นไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยดีกว่า ห้องนี้จูนชอบมาก จูนรู้สึกว่า space กำลังดี ขนาดกำลังดี แล้วก็ชอบการจัด layout ด้วย มาดูเลยค่ะ ชาดา เข้ามาก็จะเจอครัวก่อนคล้ายๆกันเนาะ วัสดุที่ใช้นะคะ ไม่ว่าจะห้อง one bedroom เมื่อกี้หรือห้องเนี้ยก็จะคล้ายกัน ที่บอกว่า space ใหญ่ขึ้น เริ่มตั้งแต่ sink เลยอะอ่างล้างจานตรงนี้จากที่เมื่อกี้เป็นหนึ่งหลุมวันนี้ก็จะเป็นสองหลุมนะคะ ก็ space การทำครัวได้สะดวกขึ้น หรือว่าเตาไฟฟ้า induction นันนี้นะคะ จาก induction ห้องเมื่อกี้มีสองหัวนี้ก็มีสี่หัวแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง detail นะคะ ที่จูนว่าดีมากๆ ใส่ใจรายละเอียดมากๆ ก็คือเขามี soft close ด้วยในทุกแบบเนี่ยบานพับลิ้นชักอะไรหมดเลยดูนะ ออกมาแล้วก็ soft close หมดเลยนะคะ นี่เวลาเราทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราจะใส่อารมณ์แล้วก็แบบ เธอไม่กลับบ้านดึกอีกแล้วอะเราก็ไม่ทะเลาะกันเลย เพราะว่ามันไม่ดัง <laughs> ก็จะดูแบบของย้ำอีกทีว่าก็จะได้แบบเนี่ย fully fitted ชุดครัวแบบนี้เลย ยกเว้นนี้นะ ยกเว้นตัวเครื่องซักผ้านะคะ แต่ว่าชุดครัวต่างๆที่เราเห็นตรงนี้ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ แล้วก็นี่ตู้เย็นที่แบบว่า discreet อีกแล้วอะดีไซน์ได้แบบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ เปิด เปิด เปิดฝั่งนี้ <laughs> ก่อนจะเข้ามาที่โซน living room อ่ะมันจะมีที่แบ่งแบบนี้ด้วยนะ แทนที่จะเป็นเหมือนสตูดิโอแบบเชื่อมต่อกันเลยโดยตรงนี้เราสามารถกั้นห้องได้นะคะ ด้วยประตูบานสไลด์นี่ขยับมาค่ะในโซน living room ดูกว้างอีกแล้วอะระยะอะไรมันแบบ ใหญ่มากห้องนี้ใหญ่มากนะคะ โดยที่วัสดุพื้นเป็นเหมือนเดิมเลยเป็น Hybrid Engineering Wood นะคะระเบียงก็เหมือนจะยาวขึ้นเนาะนิดนึง ก็จะเป็นแบบมองวิวทำเป็นแบบว่า เฮ้ยฉันอยู่แบบใจกลางห้าแยกลาดพร้าวจ้ะ งั้นเราไปดูห้อง Master Bedroom ของห้องไซนี้กันก่อน Master Bedroom บอกเลยว่าใหญ่มาก แล้วจูนชอบห้องนี้มากๆนะคะ เข้ามาปุ๊บ นี่ ด้านนี้เลยจ้ะ มี walk-in closet นะจ๊ะ คือใหญ่แบบสองข้างเลยนะคะ ซึ่งเขาเหมือนแบ่งโซนห้องมาเลยอะแต่ว่าพอมันมีสองข้างแบบนี้จริงๆสำหรับใครที่อยู่กับอยู่กันสองคนเงี้ยเป็น couple ก็แบ่งแยกได้นะ ชายหญิงหรืออะไรเงี้ยก็แบ่งใช้ไปนะคะจาก walk-in closet ขยับเข้ามาก็จะเจอห้องน้ำนี่ แล้วก็จะมี sink เป็นแบบอ่างล้างหน้าที่เป็นแบบ his and her ด้วยนะคะ ก็คือมีสองฝั่งเลยอย่างนี้ที่บานเปิดอะไรก็มีที่เก็บของด้านในเหมือนเดิม แต่ว่าคนอาจจะบอกว่าแล้วไหนที่อาบน้ำฉันใช่ป่ะเขาแบ่งโซนห้องเข้าไปอีกนะคะ ในห้องน้ำเดินตามมาดูได้ นี่ ดูสิ ใหญ่ปะ ใหญ่มาก คืออันเนี้ยมันจะเหมือนเป็นห้องแยกออกมา คือเป็นโซน shower เหมือนเป็นโซนเปียกจริงจังอะก็คือ shower จะ shower ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเขามี freestanding bathtub อยู่ตรงกลางได้ด้วยนะคะ คืออาบน้ำแล้วก็จะมีความแบบเซ็กซี่นิดนึง เพราะว่าผนังตรงนี้เขาจะทำเป็นกระจกหมดเลยนะคะ แล้วก็มองออกไปเจอเตียงห้องนอนของตัวเองได้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ดูแบบหรูหราอลังการเหมือนนอนโรงแรมมากเลย เดี๋ยวไปดูตรงโซนเตียงข้างนอกกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็น master bedroom ก็จะมีความหรูหราอลังการหน่อยอะ ชอบที่มี space เหลือตรงนี้ด้วยนะนึกออกไหมว่าแบบห้องฉันใหญ่จนแบบอ่ะวางโต๊ะทำงานละกัน <laughs> ขยับมาก็จะเป็นตัวเตียงนะคะ เตียงของห้อง master bedroom ก็จะเห็นว่าพวกหน้าต่างช่องกระจกอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นวิวแบบยาวตั้งแต่ผนังฝั่งเนี้ยยาวไปสุดจนตรงนู้นเลยนะ นั่นแปลว่าทุกห้องอะค่ะไม่ว่าจะอยู่ตรงห้องนี้หรือห้อง living room หรือจริงๆในอีกห้องนอนที่เดี๋ยวเรากำลังจะพาไปดูเห็นวิวหมดเลยนะ ชอบที่เขาเก็บแบบเห็นว่าเขา drop ฝ้ามาแล้วมันบังรางม่านได้เรียบร้อยมากๆเลยนะคะ นี่จากมุมเตียงนอนนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นหน้าต่างที่เห็นวิวใช่ป่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกระจกที่มองเห็นห้องน้ำทำให้ space มันดูแบบกว้างดูหรูหรามากขึ้นนะคะเช้าเฮ้ยจริงๆถ้าเราอาบน้ำตอนเช้าอ่ะ เราก็จะได้แสงธรรมชาติด้วยไงถูกป่ะ เราก็สามารถแบบเออชิลๆแบบแช่อ่างน้ำแล้วมองไปข้างนอกก็เป็นวิวเมืองอะไรเงี้ยดูแบบว้ายชีวิตดีนะคะ ค่ะไปทัวร์ห้องของจูนอีกห้องหนึ่งนะ <laughs> อีกห้องนึงจะเป็นห้องคุณปรีดีนะคะโอ้ทำไมอ่านหนังสือเหรอ เขียนเกี่ยวกับอะไรอะคะเรื่องเนี้ย
แชมเปญครับ
<laughs> รันดอมอ่ะอีกห้องหนึ่งมาแล้ว อันนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องที่จูนว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ master bedroom นะคะ มีเตียง มีตู้เสื้อผ้าที่เขา built in ไว้ให้แล้วอันนี้ก็ใช้วัสดุเดียวกันเลยนะคะ ถือว่าใหญ่มากๆเลยอะสำหรับห้องนอนที่เป็นแบบ second bedroom นะคะ ขยับมาดูตัวห้องน้ำตรงนี้ค่ะ นี่ ห้องน้ำอันนี้จะเป็นแบบ double access ด้วย double access ก็คือเข้าจากทางห้องนอนนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าอยู่ living room อยู่ตรงครัว เอ่อก็เข้ามาจากทางนี้ได้เหมือนกันจะเห็นว่ามีประตูสองทางนะคะ ค่ะขอบคุณที่มาทัวร์บ้านของจูนวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ เอาละค่ะไปดูห้องกันมาแล้วสวยมากๆ อยากให้ทุกคนมาดูห้องของจริงมากเลยนะคะ แต่ว่าแม้ว่าตอนนี้ตัวคอนโดตัวโครงการยังไม่เสร็จดี แต่ว่าอยากพูดถึง Facility ของที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าเขามีครบมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Business Lounge เผื่อว่าใครจะใช้ Space ในการทำงานประชุมงานนะคะ มี Private Dressing Room ก็สำหรับสาวๆ ที่จะแต่งหน้าทำผมไปงานใช่ป่ะก็มาใช้ Space ห้องตรงนี้ได้นะคะ ชั้น ยี่สิบเอ็ด เนี่ยขยับขึ้นไปเขาก็มี Pocket Park แล้วก็ Michelin Lounge ใช่มาใช้ Space ได้เหมือนกันนะคะ หรือขึ้นไปชั้นบนสุดเลยชั้น สามสิบหก เขาก็จะมีสระว่ายน้ำที่เนี้ยสวยมากๆ คือเขามีแบบ lighting เป็นดาวข้างบนน่ะเหมือนแบบว่ายน้ำ under the stars อะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็มีสปา มีฟิตเนสด้วยนะคะ และที่นี่เขาก็มี key feature นะคะที่เรียกว่า floating oasis ด้วยนั่นก็คือพื้นที่สีเขียวที่อยู่ระหว่างอาคารค่ะ เขาจะกระจายกันอยู่หลาย ๆ ชั้นของตัวอาคารนะคะทำให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมองลงมาก็จะเห็นอะไรที่มันเป็นแบบมีต้นไม้ มีพื้นที่สีเขียวดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะ หรือว่าจะมองออกไปนอกหน้าต่างก็จะเห็นวิวสวนขนาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ย้ำอีกทีนะคะว่าที่นี่ The Crest Park Residences เป็นคอนโด freehold ใจกลางห้าแยกลาดพร้าวค่ะ แล้วก็แทบจะเป็นคอนโดระดับ Luxury หนึ่งเดียวในย่านนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้เห็นเมกะโปรเจกต์ขึ้นหลาย ๆ ที่ในย่านนี้ด้วยนะ มีที่ขึ้นไปเมื่อปีที่แล้วก็มีสถานีกลางบางซื่อนะคะ ที่เขาบอกว่ามันเป็น transportation hub ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นโครงการที่เป็น mixed use building ขึ้นอีกหลายที่เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจที่นี่อยากจะลองมาดูห้องตัวอย่างที่ The Crest Park Residences นะคะ เดี๋ยวจูนทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้ใน description box ใต้วิดีโอเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้จูนไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้จูนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่episode หน้า บ๊ายบาย